ไปเอาหมอนแม่มาเลยใครไปเอาหมอนแม่ไปฮะ ขามหรือจุมไปเอามาเลยนะหมอนชมพูน่ะน่ะ ใคร จุมหรือเปล่า จุมหรือเปล่า ไปเอาหมอนแม่มาเลย แย่งเกี่ยว จุมอย่าทำพี่จุมอย่าทำพี่จุมอย่าใจหายจุมอย่าใจหาย เห็นไหมเนี่ยพี่ขามหูลู่แล้วเนี่ยจูมาใจหาย ไปเอาหมอนแม่มาเลยใครเอาไป จูมหรือเปล่า จูมหรือเปล่า เอาหมอนแม่มาเดี๋ยวนี้เลย ใครฆ่าไป แม่ ไม่ใช่พี่จูมแม่ไม่ใช่พี่ พี่แหละ พี่เห่าบล็อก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 อยู่ตัวเดียวอ่ะใช่พี่แน่นอน จูม แม่ว่าพี่งอนแล้ว แม่ครับ วันนี้นะฮะ ให้ช่างมาทำรั้วบ้านอีกชั้นหนึ่ง กันพี่ขามออกจากบ้าน ช่วงนี้ไม่ค่อยไว้ใจแล้วเราต้องทำ ล็อก2ชั้น <laughs> ไว้ในบ้านก็ไม่ไว้ใจ ง่วง เมื่อเช้าตื่นตี 4ตื่นตามนะ เถียงเก่ง ใครเถียงเก่ง มะขาม เฮ้ย เอาหมอนก่อน ใครอะเอาหมอนแม่ดู บ้าน สะสาย โอ้ยเปียกน้ำลายด้วยเปียกน้ำลาย บ่นอีกบ่นอีกใคร เนี่ยส่องอีกส่องช่างแม่เมื่อไหร่พี่จะได้ออกจากบ้านไปงับช่างสักที เตรียมตัวไว้เราอะ <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วขอนอนหน่อย แม่อย่านอนเลย เล่นกับพี่ดีกว่า นั่งเล่นกับพี่ดีกว่า และแล้วตอนนี้เราก็มีรั้วกั้น เด็กชายมะขามกับเด็กชายมะตูมแล้วนะคะเรามาขอรีวิวรั้วกันสักหน่อย นี่นะคะเราทำรั้ว2ชั้นป้องกันเด็กๆนะคะ เวลาเราถอยรถเข้าบ้านออกบ้านจะได้มีความปลอดภัย เพราะว่า คุณชายขามเขาชอบออกไปท่องเที่ยวนอกบ้านไง คุณยายก็กังวลเวลาคุณยายไปหาหมอคุณยายก็กังวลไม่อยากให้น้องวิ่งไปอยู่นอกรั้วใช่ไหม ก็เลยต้อง
ออกไม่ได้
โอเคไงนี่ไงแม่ก็ให้พื้นที่กว้างขวางเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยวิ่งเลยเนี่ยพื้นที่กว้างขวางเล่นกับพี่เมฆได้ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ก็หนูไม่อยากอยู่ในบ้านไง ใช่ไหมหนูไม่ชอบอยู่ในบ้านหนูชอบอยู่นอกบ้านไง ดูจมูกชายตูมชี้ เดี๋ยวลูกสีมันยังไม่แห้งหรือเปล่าเนี่ยอย่าเพิ่งมา เนี่ยไม่ถ่ายอย่าเพิ่งจูม นี่นะคะรั้วบ้านอีกชั้นหนึ่งป้องกัน คุณยายจะได้หายห่วงใช่ไหมคุณยายขาคุณยายขาจะได้หายห่วงคุณยายบอกว่าเวลาคุณยายไปหาหมอนะ
เฮ้ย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 
เพราะปกติกลางวันคุณยายจะอยู่บ้าน ถ้าคุณยายไม่ได้อยู่บ้านก็จะแบบ
อย่าขุดที่ขาม อย่าขุด
ขังพี่ขามกับน้องตูมไว้ใน
อย่าขุด
บ้านแต่ว่า น้องไม่ชอบอยู่ในบ้านยายก็เลยแบบว่าฝั่งนี้มันเย็นดีมันร่ม ก็เลยให้ทำรั้ว
ได้แล้ว
กั้นพี่อีกชั้นหนึ่งฝั่งนี้
ช่วยด้วยช่วยผมด้วย
พี่เมฆ <laughs> พี่เมฆ พาพี่ออกมาหน่อย
ก็ไปทางนั้นดิ
อ่ะ
จัง
แม่ปล่อยละแม่ปล่อยละโอเคโอเคมาลูก โอ้อยากออกมาหาแม่อ่ะไม่ได้ลูกอันนู้นทางนู้นเปิดทางนู้น โอเคอ่ะมาแล้วมาแล้วเอาไปไหนกันไปไหนกัน
ไปหน้าบ้าน
นั่นไงเห็นไหมหน้าบ้าน พี่ชอบ ออก <laughs> พี่ชอบออกหน้าบ้านจริงๆเลย ยาย
โตมเข้ามาก็มาเลย
ฉีดตูมาดิดมฉีด ไป
เวลากักขังแล้ว
อ่ะจูมไปเข้าฝั่งนู้นปะ ยายครับนมอะไรอ่ะ <laughs> นมอะไรอ่ะ นมอะไรของยายอ่ะ
นมดีหนา
นมดีนะ